ของใคร
สวัสดีครับผม วันนี้เราก็มาอยู่กันที่วัดกลางพัฒนารามนะครับผม
รางวัลอันนี้ของใคร
วันนี้มีงานทอดผ้าป่าสามัคคีนะครับผมของวัดกลางพัฒนารามนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศภายในวัดนะครับ โอเค ไปชมกันเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็เดินเข้ามาภายในวัดแล้วนะครับผม สังเกตได้ว่าพ่อค้าแม่ค้าขายของกันเต็มเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปดูบรรยากาศภายในกันครับผม ส่วนใหญ่จะเป็นของกินทั้งหมดเลยนะครับ เป็นพวกขนมพวกของกินลูกชิ้นกิฟต์ช็อปต่างๆนะครับผม มีหลายร้านมากเลย นี่มีไก่ย่างขายด้วยนะครับ
เออเดี๋ยวเอาละ
ข้าวสารก็มีเด้อ
มั่นใจแล้วนะว่าตักเป็นถูกไหมมั่นใจเหรอ
ข้างหน้าเขามีอะไรกัน เดี๋ยวเราลองเดินไปดูด้านหน้ากันนะครับ ว่าเขามีอะไรกัน
เปิดเลยค่ะ เปิดแล้วดูเลยค่ะ
เป็นนาวาพาโชคนะครับผม เป็นคล้ายๆกับสุ่มรางวัลนะครับผม โดยการจับฉลากนะครับ ก็คือเขาจะเอาฉลากเนี่ยใส่เข้าไปใน
กอไก่กอไก่
ในฝาเป็นฝาเป็นตลับนะครับผม
กอไก่
ข้างในก็จะมีรางวัลอยู่ข้างในนะครับผม
ไก่
อยู่ที่ดวงนะครับว่าจะจับได้อะไร ใบละยี่สิบบาทนะครับ
ไก่
เลือกได้นะครับว่าจะเอากี่ใบ
ขอไก่ได้แค่กอไก่ขอไก่ขอควายขอควายไม่มีนะ
น่าสนุกมากเลยครับ
เลยค่ะตอนนี้เจ้าหน้าที่ว่างอยู่นะเจ้าหน้าที่เราว่างอยู่นะที่สิบเจ็ดได้ไปแล้วค่ะได้แล้วที่เจ็ดนะสี่ใบสี่ใบมาสี่ใบนั่นเลยค่ะสี่ใบ
ใบละยี่สิบบาทนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูฝั่งโน้นนะครับ ว่าส่วนใหญ่เขาจะได้เป็นอะไรกันครับ
เจ็ดนะใกล้จะหมดแล้วค่ะรางวัลนะคะ
นี่ครับเขากำลังแกะฝาอยู่นะครับผมว่าภายในได้รางวัลอะไรบ้างนะครับ จะเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกับน้ำมันนะครับผม รางวัลใหญ่ก็มีนะครับ เป็นรถจักรยาน เป็นหม้อหุงข้าว เป็นตู้เย็นนะครับผม โอ้โห รางวัลเยอะมากเลย โอเคครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูฝั่งโน้นกันดีกว่านะครับ ว่าฝั่งโน้นมีอะไรกัน ข้างหน้าเราจะเป็นมินิคอนเสิร์ตนะครับผม ของศิลปินวงภูหลวงนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า เป็นดนตรีสดนะครับ ตอนนี้ทีมนักร้องกำลัง check sound กันอยู่นะครับผม อลังการมากเลยครับ คืนนี้จะมีการประกวดนางนพมาศด้วยนะครับ ถ้าจำไม่ผิด เพราะว่ามีพวงมาลัยแขวนอยู่นะครับผม ให้ผู้ชมได้ตัดสินจากการซื้อพวงมาลัยมาคล้องคอนะครับผม ใครได้เยอะสุดคนนั้นคือผู้ชนะนะครับผม ส่วนฝั่งนี้จะเป็นโรงทานนะครับผม จะทำโรงทานแจกนะครับผม สังเกตได้ว่าจะมีป้ายเป็นกระดาษ เอ สี่ ใส่ชื่ออยู่นะครับผม ก็คือเขาจะใส่ชื่อร้านแล้วก็ใส่ชื่อคนนะครับ ที่ทำกับข้าวทำกับปลามา มาแจกกันในงานทอดผ้าป่าสามัคคีนะครับผม นี่เต็มเลย คืนนี้ผมว่าคนน่าจะเยอะแน่นอนครับ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยว คืนนี้จะทำการบันทึกวิดีโอให้ดูนะครับ
เป็นยังไงบ้างครับหลังจากที่ได้ชมคลิปวิดีโอของเรา ต่อไปเราจะพาไปที่ไหนอีก โปรดติดตามชมนะครับ สำหรับวันนี้เราต้องขอลากันไปก่อน ขอบคุณที่รับชมครับ